สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ดิฉันเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยธาตุพนม มหาวิทยาลัยนครพนม กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้น ปชสอง สาขาวิชาการบัญชี วันนี้จะขอนำเสนอเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยในสมัยอยุธยา ขอบเขตเนื้อหา สังคมและวัฒนธรรม เศรษฐกิจ การเมืองและการปกครอง ผลงานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาประวัติศาสตร์ เสนออาจารย์รินดา ประกอบบุญ
มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ค่ะ นางสาววริศรา พ่อศรียา นางสาวจิรนันท์ บัวชุม นางสาวกนกวรรณ จิตมาศ นางสาวกุลนิษฐ์ แสงอุไร และดิฉัน นางสาวประภัสรา ศรีจักรค่ะ สังคมและวัฒนธรรมสมัยอยุธยา กรุงศรีอยุธยาดำรงความเป็นราชธานีอันยิ่งใหญ่ สืบเนื่องมารวมระยะเวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบ มีพระมหากษัตริย์ปกครองสืบต่อมาทั้งสิ้น สามสิบสาม พระองค์ จาก ห้า ราชวงศ์ ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว กรุงศรีอยุธยาจัดได้ว่าเป็นราชธานีที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่ง ในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ ซึ่งที่ยืนยันได้คือเอกสารทางประวัติศาสตร์ ทั้งของชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งต่างก็สะท้อนให้เห็นได้ถึงอารยธรรมและความเจริญรุ่งเรือง รวมทั้งพัฒนาการต่างๆ ทั้งในด้านการเมือง การปกครอง สังคม เศรษฐกิจการค้า การทูต การศาสนา และศิลปวัฒนธรรม ด้านสังคม ระบบสังคมสมัยอยุธยา เป็นแบบชนชั้น คือ มีชนชั้นสูง หรือมูลนาย ประกอบด้วยพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงมีราชอำนาจสูงสุดในฐานะองค์พระประมุข ทรงเป็นเจ้าชีวิตและเจ้าแผ่นดิน ระดับรองลงมาคือ พระบรมวงศานุวงศ์ เจ้าเมืองและขุนนาง และชนชั้นล่างคือไพร่และทาส
ไพร่คือพลเมืองสามัญ เป็นคนส่วนใหญ่ของสังคม ซึ่งกฎหมายกำหนดให้ไพร่ต้องมีสังกัดมูลนาย เป็นระบบควบคุมกำลังคนของทางราชการ ไพร่ต้องถูกเกณฑ์แรงงานไปทำราชการให้หลวงปีละหกเดือน แต่หากไพร่คนใดไม่ต้องการจะถูกเกณฑ์แรงงาน จะต้องจ่ายเงินหรือสิ่งของทดแทนแรงงานเรียกว่าส่วย แรงงานไพร่ไม่มีเงินเดือนเป็นค่าตอบแทน แต่สิ่งที่ไพร่จะได้รับคือการปกป้องคุ้มครองจากมูลนายที่ตนสังกัด ส่วนทาสคือแรงงานของมูลนายตลอดชีวิต อันสืบเนื่องจากเหตุผลทางด้านสงคราม ด้านเศรษฐกิจ หรือการสืบสายโลหิตทาสนั้นจะถูกเลี้ยงดูโดยมูลนายไปตลอดชีวิต
อยุธยาเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ มีรายได้จากการค้าจากการส่งสำเภาไปค้าขายกับต่างประเทศ จากการเป็นพ่อค้าคนกลาง ราชสำนักตั้งพระคลังสินค้าขึ้นมาผูกขาดสินค้าสำคัญ ซึ่งพ่อค้าต่างชาติจะต้องซื้อขายกับราชสำนักเท่านั้น อาชีพหลักของชาวอยุธยาคือ การเกษตรกรรม มีข้าวเป็นผลผลิตที่สำคัญ สามารถผลิตได้มากเพียงพอสำหรับพลเมืองของประเทศ และเป็นสินค้าสำคัญที่ส่งไปค้ายังต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีสินค้าส่งออกที่สำคัญอีกได้แก่ ผลิตผลิตผลทางการเกษตร เครื่องสังคโลก และของป่าต่างๆ ด้านการค้าขายในมีย่านการค้าขายและตลาดน้อยใหญ่ตั้งอยู่ทั้งในเมืองและนอกเมือง เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนสินค้า ตลาดในอยุธยามีสองประเภท คือ ตลาดน้ำและตลาดบก
การเมืองการปกครอง กรุงศรีอยุธยาปกครองด้วยระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่มีอำนาจสูงสุดในการปกครองแผ่นดิน ทรงปกครองด้วยทศพิธราชธรรม ทรงมอบหมายให้พระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางปกครองดูแลเมืองลูกหลวงหลานหลวงต่างพระเนตรพระกร ส่วนเมืองประเทศราชมีเจ้านายในราชวงศ์เก่าปกครอง ขึ้นตรงต่อเมืองราชธานีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบเอ็ด ทรงปฏิรูปการปกครองลดทอนอำนาจหัวเมือง ทรงแยกการบริหารราชการ